สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้คิมก็อยู่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะสำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี สามนะคะคิมก็อยู่โซนวัดเขาพระนะ นะคะ ตอนนี้ก็เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะคิมก็ จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมาดูนะคะ มาดูกันนะคะ ยามเย็นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่นะคะก็เป็น บรรยากาศยามเย็นนะคะที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ โซนเขาพระนะคะ ตอนนี้เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีแล้วนะคะ คิมก็ยังอยู่ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์อยู่เลยนะคะ อยู่โซนเขาพระนะคะ สำหรับ อี พี นี้ นี่นะคะบรรยากาศยามเย็น คิมก็ยังอยู่หมายเดิมนะคะ หมาย หมายเดิมจาก อี พี สอง นะคะ นี่นะคะ ก็จะมีพี่ๆนานานักตกปลาก็มาตกด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีพี่ๆนานานักตกปลาก็มาตกด้วยนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ บรรยากาศยามเย็นวันนี้นะคะ ลมก็ไม่พัดแรงมากนะคะ คลื่นก็จะเบาๆบางๆ คลื่นไม่แรงมากนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศยามเย็น บรรยากาศดีมากนะคะ อ๋อ <laughs> ขออภัยนะคะ เนี่ยก็จะมีนักตกปลามาตกนะคะ ด้านนี้ก็จะมีนะคะ นี่นักตกปลานะคะ พี่ๆนานาก็มาตกปลากัน แถบนี้แถบนี้แถบนี้ก็มีนะคะนี่นะคะ เดี๋ยวคิมก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะไป ไปดูบริเวณริมเขื่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะหมายตกปลาริมเขื่อนนะคะเดี๋ยวคิมก็จะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับ ไปไปชมกันเลยนะคะ นี่นะคะหมายตกปลาที่คิมตกปลา นี่นะคะหมายตกปลาของคิมก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวคิมก็จะพาไปดู บรรยากาศ ยามเย็น นี่นะคะหมายตกปลาของคิมก็จะอยู่ตรงนี้ อุ้ยอุ้ย ขออภัยนะครับ ต้องขออภัยนะลูกหมาเดินมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่รู้แล้วแดงเป็นไรลูกหืม หืม เป็นไรไหมลูกหืมเจ็บไหมหืม เดินมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เดินมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย หืม หืม เดินมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยหืม หืมไม่เห็นเลย หืมเดินมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ลูกหมาเดินมาตั้งแต่เมื่อไหร่ นะคิมก็จะพาท่านผู้ชมไป เดินไปดูนะคะริมริม เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ เพราะว่าคลิปนี้ก็เป็น คลิปสุดท้ายของ วันนี้แล้วนะคะวันที่ หกนะคะ เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะเพราะตอนนี้ก็ใกล้จะ สิบหกนาฬิกาแล้วนะคะ เป็นคลิปสุดท้ายของวันนี้แล้ว นะคะก็จะมี พี่ๆนาๆนักตกปลานะคะมาตก ปลานะคะ นี่นะคะ นี่นะคะบรรยากาศริมเขื่อน เนี่ยก็จะมีพี่ๆมีพี่ๆนาๆนะคะมาตกปลาก็มาตก มาตกปลากันนะคะนี่นะคะ นี่นะคะ เนี่ยครับคิมก็พามาดูอีกหมายนึงนะครับ นี่นะคะหมายนี้ก็ มีนักตกปลามาตกปลาอยู่นะคะนี่นะคะ บรรยากาศดีริมเขื่อนนะคะ นี่ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ โอ้มีลูกหมาตามมาด้วย ลูกหมาตามคิมมายันนี่เลยอะ ไปเร็วลูกไปเร็วกลับบ้านแล้ว คิมต้องพาลูกหมากลับที่เดิมนะไปเร็วมากลับ กลับมาเร็วลูกหมา กลับมาแล้วกลับมาบ้านแล้ว แดงมา มาแล้วแดงมา ลูกหมาตามคิมมานะ คิมก็ต้อง กลับมาหมายเดิม แดง นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศยามเย็น ยามเย็นนะคะบรรยากาศยามเย็นท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ บรรยากาศยามเย็น ตอนนี้ เราก็จะมาดูกันนะ เสียงกระดิ่งของใครเนาะ นี่นะกระดิ่งดังแล้ว ของจ้อยนะคะจ้อยกระดิ่งดังแล้วเราก็ จะมาดูกันนะคะว่า จะได้ไหมนะ ต้องตามไปดูกันอีกที นี่นะคะเราก็มาหมายเดิมนะคะนี่นะครับ หมายที่เดิมนะคะ เราจะมาดูกันว่า เราจะได้เพิ่มอีกไหม เมื่อกี้เนี้ยจะได้เสียงได้ยินเสียงกระดิ่งดังแล้ว ได้ยินเสียงกระดิ่งดังแล้วเราก็จะมาดูกันว่า จะได้ไหม นี่นะครับก็จะมีพี่ๆน้าๆนักตกปลาตกอยู่ตรงนู้นนะคะนี่นะคะ น่าจะต่อละน่าจะอยู่หรือมั้ง เดี๋ยวคิมจะจะเดี๋ยวคิมจะพาไปดูนะคะ วันนี้ คิมก็จะได้ปลากี่ตัว วันนี้ก็จะพามาดูปลา ตอนนี้ได้ปลากี่ตัว นี่นะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผลงานวันนี้ ได้ปลาเท่านี้ ได้ปลาเท่านี้เองนะครับ ได้ปลาห้าตัวผลงานของวันนี้นะ ได้ปลาห้าตัวนะคะ ได้ปลาห้าตัวนะคะสำหรับ ผลงานวันนี้ สำหรับสำหรับวันนี้นะคะ คิมก็ได้ปลาทั้งหมดห้าตัวนะคะ ตามที่คิม พาท่านผู้ชมไปดูเมื่อกี้นี้นะคะ ปลาเข้าห้าตัว ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เวลาก็ เย็นแล้วนะคะ ก็ สี่โมงกว่าแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คิมก็ต้อง คิมกับจ่อยก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะนะคะ เดี๋ยว คลิปหน้านะคะ คิมจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาชม เขื่อนป่าสักนะคะ มาดูหมายตกปลาใหม่นะคะสำหรับวันนี้นะคะคิมก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย